ให้คุณกับพี่พงษ์
ขอบคุณ
ผมจะชวนเจ้าไปด้วย
เชิญตามสบายเลยค่ะ อุ๊ยขอโทษทีค่ะพอดีกดผิดจะกดปิดเครื่อง
นึกว่าอยากเห็นหน้าผมอยากทะเลาะกับผมซะอีก
นี่ อย่ามาโนหน่อยเลย
เดี๋ยว คุณยังไม่ให้คำตอบเลยนะว่าคุณจะไปไหม ผมจะได้บอกพี่พงษ์ เขาคงดีใจมากเลยนะ
เชิญไปบอกเลยนะคะว่าฉันก็ดีใจมากเหมือนกันแล้วก็ให้เขาเนี่ยส่งรถมารับฉันด้วยนะคะ แล้วก็ให้หาดอกไม้ที่สวยที่สุดในเมืองนี้มาให้ฉันด้วย
ได้เลย ผมจะได้แน่ว่าผมทำให้คุณชอบเขามากขึ้น
คุณไม่ต้องมาเอาหน้าหรอกเพราะยังไงอ่ะฉันก็ชอบเขามากอยู่ละ
ผมรู้ว่าคุณชอบทุกคนที่มีเงินพันล้าน
ยกเว้นคุณ